มารวมกันไม่ให้มันซ้ำนะครับ ก็จะคัดมาเหลือรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย 14.5 ล้านคน กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันมีอยู่ 13.5 ล้านคนเนี่ยนะครับ มีอยู่ราว 1 ล้านคนเศษๆเนี่ยที่ยังจำเป็นต้องผูกบัญชีกับระบบ promptpay นะครับ ซึ่งกลไกง่ายมากครับ แค่เดินไปที่ตู้ ATM นะครับ แล้วก็ใช้บัตร ATM เสียบเข้าไป ก็ดำเนินการตามนั้น ก็จะผูกบัญชีได้ หรือถ้าท่านไม่สะดวกในการเดินไปที่ตู้ ATM ท่านไปที่ธนาคารที่ท่านถือบัญชีอยู่ ก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคนที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากท่านก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าว่าท่านผูกบัญชี promptpay หรือไม่ เพราะถ้าผูกบัญชี promptpay เนี่ย บางครั้งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีได้โดยตรงในบางโครงการนะครับ อันนี้ก็รับทราบกันอยู่นะครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินเป็นเงินสด เริ่มวันที่ 25 เดือนกันยายนนะครับ 25 เดือนกันยายน ใช้เวลาประมาณทั้งสิ้น 4 วันครับ เพราะว่าระบบนี้มีข้อจำกัดในเรื่องของการโอนแต่ละวันนะครับ